คุณเคยไปพิพิธภัณฑ์แล้วรู้สึกว่าผู้เข้าชมอยู่ห่างจากงานศิลปะและสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าที่จัดแสดงอยู่แค่ไม่กี่ก้าวหรือเปล่า ผมหมายถึงว่าบางครั้งก็มีแค่เชือกกำมะหยี่เส้นเล็กๆ และบางครั้งก็ไม่มีอะไรเลยที่จะกั้นผู้ชมไว้ได้ แต่ลองนึกดูสิว่าคุณกำลังเดินผ่านไปโดยไม่ค่อยได้ระวัง และบังเอิญสะดุดและล้มลงบนชั้นวางที่เต็มไปด้วยโถอีทรัสคันที่ประเมินค่าไม่ได้ ไม่ใช่แค่โถจะแตกเป็นเสี่ยงๆเท่านั้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง คุณลองนึกภาพตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับโถที่แตก พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนคุณไม่ได้เพิ่งทำโถโบราณแตก ถ้าเป็นผมนะ ผมน่าจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และพูดว่า ผมทำจริงๆเหรอเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้คุณไม่ต้องเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไปแล้ว ต้องขอบคุณผู้กล้าหาญหลายๆ คนที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนี้ ในที่สุดเราก็มีคำตอบ ย้อนกลับไปในปี 2010 เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเรียนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันในนครนิวยอร์ก ขณะที่เดินไปรอบๆ เธอสะดุดและล้มลงไปที่ภาพวาดของปิกัสโซซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่นั่นยังไม่แย่ที่สุด มือของเธอทำให้เกิดรูขนาด 6 นิ้วบนผืนผ้าใบโดยไม่ได้ตั้งใจ โชคดีที่ภาพวาดไม่ได้เสียหายจนเกินจะซ่อมไหว แม้ว่าจะดูค่อนข้างแย่ในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วการฉีกขาดเกิดขึ้นที่ด้านข้างของชิ้นงาน และไม่ได้ทำให้องค์ประกอบหลักเสียหายมากนัก พวกเขาซ่อมแซมชิ้นงานภายในเวลา 3 เดือน และคุณมองไม่ออกเลยว่ามันเสียหายตรงไหนบ้าง เมื่อพวกเขานำชิ้นงานกลับมาแสดง พวกเขาจะแสดงอย่างปลอดภัยมากขึ้น และเพิ่มการป้องกันอีกชั้นหนึ่งโดยใช้กระจกอะคริลิกเผื่อจะมีใครไปชนมันอีก สำหรับแฟนศิลปะที่ซุ่มซ่าม ทางพิพิธภัณฑ์ได้ออกแถลงการเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเธอไม่เป็นอะไร จากนั้นพวกเขาก็ปล่อยให้เธอกลับบ้าน โดยไม่คิดเงินสักบาทสำหรับการซ่อมแซม พูดถึงเรื่องปล่อยกลับบ้าน ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อใดก็ตามที่งานศิลปะได้รับความเสียหาย มันมักจะไม่ดราม่าอย่างที่คุณคิด การลงโทษที่รุนแรงที่สุดต่อผู้กระทำผิดมักจะเป็นการแบนจากพิพิธภัณฑ์ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ยกตัวอย่างเช่น มีผู้ชายที่สะดุดเชือกรองเท้าของตัวเอง และล้มทับแจกันที่ประเมินค่าไม่ได้จากศตวรรษที่ 17 จำนวน 3 ใบที่พิพิธภัณฑ์ในแคมบริดจ์ ทางพิพิธภัณฑ์ขอแค่ความกรุณาให้เขาหยุดเข้าชมสักระยะหนึ่ง หรือมีคู่รักสูงอายุคู่นี้ที่ตัดสินใจใช้คำว่าลงมือทำให้มันสุดขั้ว คู่รักคู่นี้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นาฬิกาและนาฬิกาแห่งชาติในเพนซิลเวเนีย และมีความสงสัยกับสิ่งที่จัดแสดงมากไปหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาสนใจที่ผลงานชิ้นพิเศษ ที่สร้างสรรค์โดยศิลปินเจมส์บอเดน แต่แทนที่จะชื่นชมอยู่ห่างๆ พวกเขาตัดสินใจที่จะดึงและปรับส่วนที่เคลื่อนไหวของนาฬิกาเพื่อดูว่ามันทำงานอย่างไร น่าเสียดายที่นาฬิกามันไม่ให้ความร่วมมือ และจบลงด้วยการแตกเป็นเสี่ยงๆบนพื้น คุณคงคิดว่าพิพิธภัณฑ์น่าจะลงโทษพวกเขาแบบจัดเต็มสินะ แต่กลับกัน พวกเขาให้ทั้งคู่พักเบรกและไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆ และแม้กระทั่งคนที่ชอบเซลฟี่อย่างไม่หยุดหย่อน การจะเกิดปัญหาจริงๆก็ค่อนข้างยาก ในเดือนพฤษภาคมปี 2016 มีคนคลั่งการเซลฟี่ที่ต้องการถ่ายรูปกับรูปปั้นอายุ 150 ปีของกษัตริย์เซบาสเตียนแห่งโปรตุเกส แต่ปัญหาคือ รูปปั้นนั้นอยู่บนแท่นซึ่งสูงจากพื้นหลายฟุต ในขณะที่คนส่วนใหญ่จะถ่ายภาพของกษัตริย์เป็น background แต่พระเอกของเราก็ตั้งใจว่าจะต้องมีภาพของตัวเองอยู่ข้างๆกษัตริย์ด้วย เขาจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและปีนขึ้นไปทางด้านหน้าของอาคาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของรูปปั้น ลองเดาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น รูปปั้นพังยับเยินเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ไหม ถูกต้อง นักท่องเที่ยวผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ถูกจับ และต้องจ่ายค่าปรับจากการทำลายอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเมือง แต่โดยทั่วไปแล้ว พิพิธภัณฑ์จะผ่อนปรนต่อผู้เข้าชมที่สร้างความเสียหายให้กับการจัดแสดง เนื่องจากสิ่งของส่วนใหญ่มีประกันภัยคุ้มครองอยู่ และผู้เข้าชมก็ถือว่าเป็นแขก ดังนั้นแม้จะมีใครทำของบางอย่างเสียหายโดยไม่ตั้งใจ พิพิธภัณฑ์ก็น่าจะใช้ข้อมูลติดต่อของพวกเขาเพื่อกรอกใบเคลมประกัน และจะไม่ถือว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบทางการเงิน พนักงานในพิพิธภัณฑ์จะไม่ได้รับผลกระทบมากเกินไปจากความผิดพลาดโดยสุจริตเช่นกัน พนักงานยกของในอังกฤษต้องจำเรื่องนี้จนขึ้นใจ พวกเขาโยนกล่องทิ้งไปโดยคิดว่ามันเป็นกล่องเปล่า แต่มารู้ทีหลังว่าจริง ๆ แล้วมันมีภาพวาดราคาแพงอยู่ แบบว่าราคาสูงถึง 120,000 ดอลลาร์ ตายแล้ว และที่แย่กว่านั้นคือ กล่องถูกป้อนเข้าไปในเครื่องบดพร้อมกับขยะชิ้นอื่นๆจำนวนมากแล้ว กว่าพวกเขาจะรู้ตัว ในปี 2014 ภารโรงชาวอิตาลีโยนกล่องกระดาษแข็งและหนังสือพิมพ์ที่ยับยุยี่ทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นขยะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นผลงานศิลปะโมเดิร์น เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในแกลเลอรี่อีกแห่งหนึ่งของอิตาลี ในอีกหนึ่งปีต่อมา เมื่อมีกองขวดและกระดาษโปรยถูกทิ้งไปพร้อมกับขยะ ถึงมันจะฟังดูตลก แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่งานศิลปะโมเดิร์นจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นขยะจริงๆ เนื่องจากวัสดุและการจัดวางที่ไม่ธรรมดา สถานการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าจะหลีกเลี่ยงได้ก็ตาม ข่าวดีก็คือ พิพิธภัณฑ์และหอศิลป์มักจะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ อย่างไรก็ตาม เรื่องอาจจะไม่จบง่ายๆ ถ้าเจ้าหน้าที่มีการทำลายสิ่งของอย่างจงใจ ย้อนกลับไปในปี 2012 ชายคนหนึ่งชื่อแอนดรูว์ชันนอน ไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในไอร์แลนด์ และเข้าไปใกล้งานชิ้นหนึ่งมากเกินไป เขาชกภาพวาดของโมเนตจนเป็นรู ซึ่งมีมูลค่ากว่า 11 ล้านเหรียญ ตอนแรกเขาพยายามทำนิ่ง ๆ และบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็แสดงให้เห็นว่า เขาเดินถือกระป๋องน้ำยาล้างสีไว้ในกระเป๋า สถานการณ์ไม่ดีแล้ว ภาพวาดต้องผ่านกระบวนการการซ่อมแซมนานถึง 17 เดือน แต่อย่างน้อยมันก็กลับมาได้ แต่ในทางกลับกัน คุณแชนนอนไม่ได้โชคดีขนาดนั้น เขาถูกพิพากษาด้วยโทษจำคุก 5 ปีเนื่องจากทำลายงานศิลปะ จำคนที่ทำแจกันแตกในพิพิธภัณฑ์ได้ไหม เขาก็เจอกับสถานการณ์ที่คล้ายกันนี้ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์คิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ และไม่ได้ระบุชื่อของชายคนนี้ในแถลงการณ์ด้วยซ้ำ แต่เมื่อชายคนนั้นเริ่มให้สัมภาษณ์โอ้อวดเกี่ยวกับการกระทำของเขา คนอื่นๆ จึงเริ่มสงสัย นักสืบควบคุมตัวเขาไว้หนึ่งคืน แต่ต่อมาเขาก็พ้นข้อกล่าวหาใดๆ แล้วทำไมพิพิธภัณฑ์ถึงไม่ทำอะไรมากกว่านี้เพื่อปกป้องงานศิลปะอันมีค่าของพวกเขาจากผู้เข้าชมที่ไม่ระมัดระวังหรือคิดไม่ดีล่ะ มันมีเหตุผลดีๆอยู่2ข้อ ประการแรก บางคนแย้งว่าการวางสิ่งกีดขวางเช่น กำแพงกระจกหรือเชือกกั้นทำให้ไม่ได้รับประสบการณ์ในการชมงานศิลปะอย่างใกล้ชิดและเป็นส่วนตัว และเอาเข้าจริง ไม่มีใครไปพิพิธภัณฑ์เพื่อดูงานศิลปะผ่านกระจก ประการที่ 2 มันเป็นเรื่องของเงิน การปกป้องงานศิลปะทุกชิ้นในพิพิธภัณฑ์จะต้องใช้เงินมหาศาล และพิพิธภัณฑ์หลายแห่งไม่สามารถจ่ายได้ ดังนั้น พวกเขาจึงต้องสร้างความสมดุลระหว่างการทำให้งานศิลปะเข้าถึงได้และการรักษาความปลอดภัย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงจะเกิดเหตุร้ายแรงอยู่บ้าง แต่อุบัติเหตุในพิพิธภัณฑ์ศิลปะนั้นเกิดขึ้นน้อย นอกจากนี้ พิพิธภัณฑ์เอกชนมักจะไม่มีงบประมาณมากพอที่จะใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยแบบเดียวกับที่คุณอาจจะเห็นในพิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆ เช่นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ แม้ว่าผลงานศิลปะดังๆ อย่างโมนาลิซาสมควรได้รับการปกป้องแบบพิเศษ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องงานศิลปะทุกชิ้นด้วยความระมัดระวังระดับนั้น ที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณจะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ในเร็วๆนี้ คุณควรใช้ความระมัดระวัง งานศิลปะล้ำค่าเหล่านี้มีมานานหลายศตวรรษ แล้วเราไม่อยากต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆ แม้จะเป็นแค่รอยขีดข่วนหรือรอยบุบเล็กๆก็ตาม การซ่อมแซมอาจใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นปี และอาจต้องใช้เงินจำนวนมาก